มาตราหนึ่งเจ็ดสาม วรรคสอง เป็นเรื่องฟ้องซ้อน นับตั้งแต่เวลาที่ได้ยื่นคำฟ้องแล้ว คดีนั้นอยู่ในระหว่างพิจารณา และผลแห่งการนี้ในวงเล็บหนึ่ง ห้ามให้โจทก์ยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกัน หรือต่อศาลอื่น มาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสามนี้เป็นเรื่องฟ้องแย้ง จำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งนั้นเป็นเรื่องอื่นไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิม ให้ศาลสั่งให้ จำเลย ฟ้องเป็นคดีต่างหาก มาตราหนึ่งเจ็ดเก้าวรรคท้าย เว้นแต่คำฟ้องเดิมและคำฟ้องภายหลังนี้ จะเกี่ยวข้องกันพอที่จะรวมการพิจารณาและชี้ขาดตัดสิน เข้าด้วยกันได้ ต่อไปมาตราหนึ่งเจ็ดเก้านี่เป็นเรื่องการแก้ไขคำฟ้อง มาตราหนึ่งเจ็ดเก้าโจทก์หรือจำเลยจะแก้ไข ข้อหา ข้อต่อสู้ข้ออ้างข้อเถียง อันกล่าวไว้ในคำฟ้อง หรือคำให้การที่เสนอต่อศาลแต่แรกก็ได้การแก้ไขนั้น โดยเฉพาะอาจเป็นการแก้ไขในข้อต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งเพิ่มหรือลดจำนวนทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สิน ที่พิพาทในฟ้องเดิมหรือ วงเล็บสอง สละข้อหาในฟ้องเดิมเสียบางข้อ หรือเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ให้บริบูรณ์โดยวิธีเสนอคำฟ้องเพิ่มเติม หรือเสนอคำฟ้อง เพื่อคุ้มครองสิทธิของตนในระหว่าง การพิจารณา หรือเพื่อบังคับตามคำพิพากษาหรือคำสั่ง ข้อสามนี้ก็ยกข้อต่อสู้ขึ้นใหม่เป็นการแก้ไขข้อหาเดิม หรือข้อที่ยื่นภายหลัง มาตราหนึ่งแปดศูนย์ การแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การ ที่คู่ความเสนอต่อศาลไว้แล้วให้ทำเป็นคำร้องยื่นต่อศาล ก่อนวันชี้สองสถาน หรือก่อนวันนัดวันสืบพยานไม่น้อยกว่าเจ็ดวันในกรณีที่ไม่มีการชี้สองสถาน เว้นแต่มีเหตุอันสมควรที่จะที่ไม่อาจยื่นคำร้อง ได้ก่อนนั้น หรือ เป็นการแก้ไขในข้อที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชน หรือเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเล็กน้อยเล็กน้อยหรือข้อหลงผิดเล็กน้อย มาตราหนึ่งแปดหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การแจ้ง การแจ้งการแก้ไขเนี่ย เว้นแต่ในกรณีที่คำร้องนั้นอาจทำได้แต่ฝ่ายเดียวคำร้องฝ่ายเดียวนะ ห้ามไม่ให้มีคำสั่งยอมรับการแก้ไขเว้นแต่จะได้ส่งสำเนาคำร้องให้แก่คู่ความอีกฝ่ายหนึ่งทราบล่วงหน้า อย่างน้อยสามวัน ก่อนกำหนดนัดพิจารณาคำร้องนั้น มาตราหนึ่งเจ็ดห้า ก่อนจำเลยยื่นคำให้การโจทก์อาจถอนคำฟ้องได้ โดยยื่นคำบอกกล่าวเป็นหนังสือต่อศาล วรรคสองภายหลัง จำเลยยื่นคำให้การแล้ว โจทก์อาจยื่นคำขอ โดยทำเป็นคำร้อง ต่อศาลชั้นต้นเพื่อขอเพื่ออนุญาตให้โจทก์ถอนคำฟ้องได้ ศาลจะอนุญาตหรือไม่อนุญาต ให้เป็นไปตามเงื่อนไขตามเห็นสมควร ก็ได้ แต่วงเล็บหนึ่งห้ามไม่ให้ศาลอนุญาต โดยไม่ได้ฟัง จำเลยหรือผู้ร้องสอด ถ้าหากมี วงเล็บสอง ในกรณีที่โจทก์ถอนฟ้อง เนื่องจากมีข้อตกลงหรือประนีประนอมยอมความกับจำเลย ให้ศาลอนุญาตไปตามคำขอนั้น มาตราหนึ่งเจ็ดหกการทิ้งคำฟ้องหรือการถอนคำฟ้อง ย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องนั้น รวมทั้งกระบวนพิจารณาอื่นๆอันมีมา ต่อภายหลังยื่นคำฟ้อง และการกระทำให้คู่ความกลับ คืนเข้าสู่สถานะเดิมเสมือนหนึ่งว่ามิได้มีการ ยื่นฟ้องเลย แต่ว่าคำฟ้องใดๆที่ได้ทิ้งหรือถอนแล้ว อาจยื่นใหม่ได้ภายใน ภายใต้บังคับบทบัญญัติกฎหมายว่าด้วยอายุความ มาตราหนึ่งสามสอง ให้ศาลมีคำสั่ง ให้จำหน่ายคดีเสียจากสารระบบความ โดยไม่ต้องมีคำวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นเรื่องนั้น และให้กำหนดเงื่อนไข ในเรื่องค่าฤชาธรรมเนียมตามที่เห็นสมควร วงเล็บหนึ่งเมื่อโจทก์ทิ้งฟ้องถอนฟ้อง หรือไม่มาศาล ในวันนัดพิจารณา ดังที่บัญญัติไว้ในมาตราหนึ่งเจ็ดสี่และมาตราหนึ่งเจ็ดห้า และมาตราหนึ่งเก้าสามทวิ หนึ่งเจ็ดสี่วงเล็บหนึ่งนี่เป็นเรื่องทิ้งฟ้อง มาตราหนึ่งเจ็ดสี่ในกรณีต่อไปนี้ให้ถือว่าโจทก์ได้ทิ้งฟ้องคือวงเล็บหนึ่ง ภายหลังที่ได้เสนอ คำฟ้องแล้วโจทก์เพิกเฉย ไม่ร้องขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้ส่งหมายเรียกให้แก้คดี แก่จำเลยและไม่แจ้งให้ศาลทราบเหตุแห่งการเพิกเฉย เช่นว่านั้นภายในกำหนดเจ็ดวัน นับแต่วันยื่นคำฟ้อง วงเล็บสองเนี่ย โจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดี ภายในเวลาตามที่ศาลเห็นสมควรกำหนดไว้ เพื่อการนั้น โดยได้ส่งคำสั่งให้แก่ โจทก์โดยชอบแล้ว มาตราหนึ่งเจ็ดสามเมื่อศาลได้รับคำฟ้องแล้วให้ศาลออก หมายส่งสำเนาคำฟ้องให้แก่จำเลยเพื่อแก้คดีและภายในกำหนดเจ็ดวัน นับแต่ยื่นคำฟ้อง ให้โจทก์ร้องขอต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อให้ส่งหมายนั้น มาตราหนึ่งอนุสามคำฟ้องหมายความว่ากระบวนพิจารณาใดๆที่โจทก์ได้เสนอข้อหาต่อศาล ไม่ว่าจะได้เสนอด้วยวาจาหรือทำเป็นหนังสือไม่ว่าจะได้เสนอต่อศาลชั้นต้นหรือศาลชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา ไม่ว่าจะได้เสนอในขณะที่เริ่มคดีโดยคำฟ้องหรือคำร้องขอ หรือเสนอภายหลังโดยคำฟ้องเพิ่มเติม หรือแก้ไข หรือฟ้องแย้ง หรือโดยร้องสอดเข้ามา ในคดี ไม่ว่าด้วยสมัครใจหรือถูกบังคับ หรือโดยมี คำขอให้พิจารณาใหม่ หนึ่งเจ็ดสองวรรคสองคำฟ้องต้องแสดงโดยชัดแจ้งซึ่งสภาพแห่งข้อหาของโจทก์และคำขอบังคับ ทั้งข้ออ้าง ที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นว่านั้น ให้ศาลตรวจคำฟ้องนั้นแล้วสั่งให้รับไว้ หรือให้ยกเสียหรือให้คืนไป ตามบทบัญญัติมาตราสิบแปด มาตราหนึ่งเจ็ดเจ็ดวรรคสอง ให้จำเลยแสดงโดยชัดแจ้งในคำให้การว่าจำเลยยอมรับหรือปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นหรือแต่บางส่วน รวมทั้งเหตุแห่งการปฏิเสธนั้น มาตราหนึ่งวงเล็บสี่คำให้การหมายความว่า กระบวนพิจารณาใดๆซึ่งคู่ความฝ่ายหนึ่ง ยกข้อต่อสู้เป็นข้อแก้คำฟ้องตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายนี้ นอกจากคำแถลงการณ์